ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้พบกับพี่ตุ๊กนะคะ พี่ตุ๊กกำลังส่งมอบรถ ISUZU ให้กับน้องนิวนะคะ เดี๋ยวเราให้ลูกค้าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ หนูชื่อ
พี่นิวครับผม
วันนี้มารับรถกับพี่ตุ๊กนะ สัญญาไวรับรถจริง รับรถกันพังเนาะ
ครับผม
แล้วรถหนูสวยถูกใจนะลูกนะ
ถูกใจครับผม
ก็พี่ตุ๊กฝากนิวด้วยนะ ถ้าเกิดว่ามีจะซื้อเพิ่มเติมหรืออะไร นิวกลับมาหาพี่หรือแนะนำญาติเพื่อนฝูงให้พี่ด้วยเนาะจ้ะก็พี่ตุ๊กฝากเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าที่ติดตามอยู่สนใจซื้อรถ ISUZU ก็เบอร์ 0818108590 นะคะ พี่ตุ๊กอยู่ที่โชว์รูม ISUZU ซ.แสงมงคลสำนักงานใหญ่สายเอเชียนะคะโทรมาพูดคุยกันได้หรือแวะเข้ามาทักทายกันได้นะคะ ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ